ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ